ปัดปกป้อง อย่าอย่าอย่าแกล้งพ่ออะไรลืมเปิดกล้องเจ้าของ
อืม
โอ้ยสิไปเอากรรไกรมาตัดใบอันบัวแห้งออกเด้อ เนาะพ่อเนาะ
อืม
มันค่อยสิงามมันเกิดใหม่แต่ใบน้อยๆมันกำลังงาม
เอาแล้วแล้ว
โอ้ยลุงเราขึ้นบันไดตัดแต่งกิ่ง
ใจเขาดีๆเลยครับแต่
อืม กรรไกรเนาะ ตัด
บันไดก็ดี
กรรไกรเล่าแม่บักใหญ่เลยเป็นแต่เอามาตัดหญ้าดีแท้วะ
เออ
ไปซื้ออยู่ไส
โอ้ยเยอะแยะ
เอาพ่อคือบอกพาแม่ไปซื้อแม่
อยู่ก่อสร้างอยู่อันนั้นโกบ้านก็มี
อะไรป้าแม่ไปซื้อเนี่ยแม่อย่ามาตัดนี่นะหน้าบ้านมัน มันหกหกเนี่ย
ร้อยกว่าบาท
กอบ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 เนี่ย
สร้างลักษณะอะไรต้องงานไปสิ
ยันได้ของปลอมคือพอสั่ง
บ่มันเออนี่มันสร้างไม่เว็บเฟซบุ๊กก็สร้าง Facebook เลย
อ่ะ
ลักษณะมันก็มีแต่ว่า
อ่ะ
ซื้อมันเขาได้เลือกของเขาบ่แพงของราคาจัด
อ่ะ
เฟซบุ๊กพอไปซื้อซื้อซื้อบ่เป็น มักว่า Facebook นะ
แม่เปลี่ยน เมื่ออยู่บ้านนั้น คนของให้แม่ไปให้ลูกซักผ้าปูที่นอนชุดผ้าปูที่นอนผ้าห่มพร้อมอย่างพร้อมใหม่ๆเดี๋ยว แม่จะ
สุดใหญ่
เอาเป็นชุดคือลูกซื้อมานะแต่ว่าอัน อันนั้นมันผืนเดียวเวลาเราเอาไปซักมาเวลามันบ่แห้งมันสิบ่มีห่มนะ
อ๋อบ้านเฮาบ้านเฮาก็มีอะเครื่องซักนี่ ได้อยู่สามแยก
มีอยู่บ่
มีเหรอ
เครื่องอบพร้อมบ่
อืมชุดเลยแหละเขาลงเป็นชุดเลยแหละเป็นโปรใหญ่เลย
บ่
เออคืออยู่ปั๊มนี่แหล้ว
อยู่หม้องใดอยู่หม้องใดบ่
เออจ้างเส้นใหญ่น่ะ
ไปซักบัตร ไปซักเครื่องหมดแล้วเนาะ
อืม
มันค่อยแห้งมือเดียวเนาะ นั่งเป่าเอาเนาะ
พวกนี่แล้วก็พวกบริษัทที่ไปเซฟที่นั่นที่เขาไปลงเป็นชุดนี่นะ
เจ้าว่า อืม
ชุดโปร พ่อให้นะครับเนี่ย
ของแม่หมูปิ้ง
เออพอใส่ของ
กินหยังบ่เบิดดอกอันพวกกินแล้วซื้อมาแพงซื้อสี่สิบบาท
รวม เนาะ แปลงลูก แปลง รวมนี่ อันนี้แบ่งครึ่งมาเลยพอครับนี่พอพอทำเดียว แป้งลง แป้งแป้งนี่ลูก นี่ แป้ง เออเออ เออ ตึงมันเสร็จมันตึงอ่ะ
อืม
เอียงเลยเนาะคนนี่เนาะ ร่างกายคน ร่างกายคนเฮานี่ แปลงด้วยธาตุสี่เนาะ <laughs> บนตลกเลยครับ ไปแล้วธาตุสี่คือหยัง ธาตุสี่ตลกเลยเนาะ
เอาเขาเอามาเฮ็ดตลกใหม่อันจากบุคณะใดบุเอามาเฮ็ดบ่แม่นคณะอันสาวน้อยเดะ อัน สิรู้บ่ นายกอุ๊งอิ๊งน่ะรับสองตำแหน่งสามตำแหน่งพุ่นเดะเพิ่นรับควบกันเลย ตำแหน่งใดแหน่ล่ะ นายกก็เป็น อีกตำแหน่งหนึ่งอันใดล่ะศิลปิน อันก็เป็นทั่วยุโรป <laughs> เอ้า ศิลปินจั่งใดบ่มีนะ เอ้าบ่มีจั่งใดก็ยังว่าอุ๊งอิ๊งนายก อุ๊งอิ๊งเพชรบ้านแพง <laughs>
เออ
หมอลำคณะใหญ่ตั่วหั้นว่าซั้น
เออชีวิตในชีวิตเปลี่ยนเลย เออ เออ
เบิ่ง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 ว่าอยู่เดะ <laughs> มันสงสัยว่าเป็นอิหยังมันสิว่าล่ะเนาะ
นี่เห็นยัง
นั่งอยู่ซื่อซื่อก็แอ้แอ้อยู่แท้ติ เขาบอกว่าอันนี้ที่สมมุติมือแม่บ่ถึงเนี่ยเขาบอก
นี่เลย
นี่ อัน กดกดหม้องนี้นะ
ขนลุกเลยนะ
มือหั้นล่ะเขาบอกกด มือแม่บ่ถึงแม่ไม่บ่ถึง
จะไปยังไหม หลวง ยังไม่ยังลูกค้าคอ
ไปหาเว้านำหมาทั่วทีปทั่วแดนหลายเซาเฮ็ดให้
อ๋อ ยังไม่
กดบ่ได้แล้ว
รับท่านนี่เลย เอ้ยสะบัดไปเลย
บ่ เย็นวาบบ่
อ่า
เซาเซาไปนี่
ร่างกาย นะ
แต่พอแล้วเดะบัดนี้เมื่อย
เออพอแล้วพอแล้วพ่อก็ได้บีโบโดนดอกจุ่มเลยซิ้วเขาบ่ค่อยเป็นหยังต่อ
จะเอากระป๋องแป้ง ตบหน้าจักบาดเด้เนาะอีหลวงนี่เนาะ เว้าหยังละ
อีหลวงบ่
<laughs> เว้าหยังละขี้คุยคักอีหลวง
อีหลวงเลยเนาะ
เฮ็ดให้เขา
โอ้ไปล้างมือกันดอกเลย
เด้อกระดาษเช็ดลูก
มันบอกว่า
เหม็นติ
ต้องไปล้างนะกระมังหนาเลย หนาก็เปิดน้ำตรงนี้ก่อนเลยล่ะ ล้างแล้วสิด่าพอ
เอาบ่แซ่บว่ะ
หน้าคนกิน มือจุ่ม
อืมมันคือเป็นแห้งๆมันคือบ่อันเป็นคือเฮาเฮ็ดนะ
พวก นี่เราเป็น
ของเฮาเฮ็ดมันคือบ่แห้ง
เขาทำบ่เป็นเขาทำบ่เป็นทำบ่เป็น
เฮาก็ระดับมืออาชีพแล้วเว้ยเนาะ
มาแบบซีด
อาชีพ
ซีด
อาชีพอาชีพ
แง่มันแง่นี่จักหน่อย
สิสิ เดี๋ยวแม่จะป้อนตักก็ให้มันกินเล่นเบิดแล้วเว้ย
เอาป้อนนั้นก็กินป้อนนี่มันกินมันกิน แม่อันไหนที่แม่ไม่กินกินมาทาง พ่อใส่เขาไม่กินกินเนื้อเนาะ เขาเครื่องห่อเลยค่อยพูดละเครื่องค่อยพูดละอัน แม่ไปเรือเขานั้นกินก็ได้เอาแบบน้องเนาะ
อืมรอพอเนาะ
ห้องทองไปก่อน แล้วลูกห้องทองไปก่อนเด้อ เดี๋ยวพ่อไปส่งของกลับมาจะซื้อมาเอามาให้อีก ซื้อหัวอาหารมาให้ ถุงหอยลงพัน
อืมเอาเอาเป็นถุงด้วย
ถูกแม่
ขอเป็นซื้อดู
พันสอง
แล้วแต่ราคา
น่าจะยังไม่ได้กินหรอก
เพชรดีกีอยู่แล้วเอามา อืมเพชรดีกีมันบ่ค่อยแซ่บหรอก
ว่าลูกมาหักกัน
ราคา
สมาหักนิดหน่อย
อืม เพชรดีกีเคยเอามาหลายแบบหลาย ยี่ห้อแล้ว
มันบ่แซ่บบ่ลูก
มันบ่เป็น
นี่นาบ่แซ่บบ่จริง โอ้ยบ่แซ่บ ขอบคุณครับ
ทำเรื่องมันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บน้ำราคาเพราะว่าเดี๋ยวอย่างว่า คือกับรถนี่เนาะ คันไหนเป็นล้าน คันไหนเป็นล้านกับคันล้านหกแสนคันละสี่ล้านกับคันละหกแสนคันใดชี้ดี ก็หมู่เอา ว่ากูว่าคันละหกอันกูคันละสี่ล้านนะชี้ดีก็คันละหกแสนที่มึงไปขี่มึงแบบโคนแต่ กูยังขี่ของโคราชซะแล้วเต้ มึงบอก ปัดตุกดิตีปากเนี่ย
คือกันกับอัน เก็บอันสมบัติมีค่านั่นล่ะ มัน บัตรทองอยู่ในตู้เซฟราคาเท่าใด ราคาแสน
อืม
แมคโครราราคาอันหลักล้าน
อืม
จอดตากฝนตากแดดบ่ถามฝนตกก็เซยแดดออกก็เซยบ่เก็บบ่เมียนบัตรทองราคาหลักแสนน่ะอยู่ในตู้เซฟล็อกรหัสอย่างดี
โคราชสี่ล้านเสีย
อืม ฝนตกแดดออกไปตอดตากแดดแม่แม่อยู่หันรอป้าลมฝนตกก็บ่ได้สะทกสะท้าน
เฮ้ย จอดถิ่มอย่างดีพุ่นล่ะ
อืม
จอดถิ่มในหน้างานเนี่ยเอเปอยู่
ปานบ่มีเจ้าของพุ่นล่ะติ
อือ ผมบ่เอาเลย เฮ็ดปีใส่ ใส่มัน
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยพอตกใจ ใส่ถั่วทอดก็ได้
ผู้ใดบ่กินใส่ข้าวบ่ให้กินเด้อสิบอกให้ อีเปียงนั่นน่ะตัวการ นะอีเปียงบ่กินใส่ข้าวอีดีว่ะ
อืม
บ่พริกลวง
บ่
ลวง ไผบ่ใส่ข้าวบ่ให้กิน ได้อยากกินต้องใส่ข้าว เข้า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  เขาโทรหาไผ
เอาลูกโค้มากัน
ลูกเลย โทรมาแต่หึง
มันยังไงเนี่ย
ว่าไอ้ฝนตกน้ำท่วมบ่
ฮัลโหล มีอะไร อะไรลูก
ถามดูเฉยๆย้ายของขึ้นข้างบนหรือยัง
อ๋อพระ เอาเก็บของข้างบน เก็บขึ้นบนอะไรไม่มีน้ำเลยนะ
ขึ้นไม่ได้หรอก
มันจะท่วมหรือเปล่า
สมุทรสาครไม่ท่วมหรอก
มันไม่มีข่าวมานะ
ที่สมุทรสาคร
ที่ไหน
ที่เมืองกาญนะที่เมืองกาญนะ
อ๋อ บ้านเราไม่ท่วมหรอก
ดูแค่นี้ครับเป็นซีคลิปหน้า
เออ
เห็นเขาประกาศ
เจอกันใหม่ครับ
ประกาศอพยพอยู่
อ๋ออพยพคนติดริมโขงท่วมอยู่
อ๋อ
ท่วมหนักขนาดไหนบ้านเราก็ไม่ท่วมแต่ว่าเราออกข้างนอกบ้านหมู่บ้านไม่ได้แค่นั้นแหละ
อ๋อ
ต้องขี่เรือ
แต่ก่อนเคยท่วมระระดับใหญ่ๆอยู่แต่มันก็ไม่เป็นไร
ท่วมหนักๆน่ะก็ ท่วมแต่ไอ้รอบๆบ้าน บ้านโนนบ้านสามแยกบ้านอะไรท่วมอยู่แต่ว่าบ้านเราไม่ท่วมแต่ว่าเพียงแค่เราออกนอกบ้านไม่ได้แค่นั้นแหละ
ชมที่นี้กดไลค์กดติดตามให้ครับ
ไม่รู้มันจะท่วม
สวัสดีครับ
อ๋อ
เขาบอกมันน่าจะเริ่มท่วมตรงเชียงคานอะไรที่เราไปก่อนนั่นแหละ เชียงคานแต่ผมไปเชียงคาน
โอ้ย น้ำมันมันน้ำมันลงมานะตอนนี้นะ
เชียงคานของเมืองเลยนั้นไอ้นั่นเขื่อนมันแตกเขื่อนอยู่หนอง หนองคายแตกเขาบอก
ไม่ถึงไม่แตกก็ท่วม
อืม
แต่แค่เชียงคานมันก็จะท่วมเยอะไปเลย
เขื่อนแตกเขาบอกเขาบอกให้อพยพอยู่คนติดริมโขงนะ
ครับ
ไม่ทุกปีมันก็ท่วมอยู่แต่ว่ามันไม่ท่วมหนักปีนี้มันท่วมหนัก บ้านละที่บ้านเราที่บึงกาฬน่ะเรายังไม่มีอะไร มีแค่ปั๊มน้ำเท่านั้นแหละ ของใช้ ไอ้อย่างอื่นแม่ขนขึ้นข้างบนหมดแล้ว
อ๋อ
เป็นผ้าห่มเป็นอะไรแม่ขนขึ้นข้างบนหมดเลยถ้วยชามน้ำกรอะไร หม้อหุงกงหุงข้าวอะไรแม่ขนขึ้นข้างบนหมด มีแต่ปั๊มน้ำนั่นแหละที่ตั้งอยู่ข้างล่างน่ะ ไม่มีอะไรหรอก ที่น่าเป็นห่วงเป็นห่วงแต่ตรงนี้แหละ <coughs> ตรงนี้น่ะ เอ้าตรงสมุทรสาครนี่แหละ
เคยท่วมด้วยเหรอสมุทรสาคร
ไม่เคยท่วมแต่พูดถึงว่าพูดถึงว่าไอ้ของมันไม่มีที่เก็บ ถึงท่วมก็ได้นั่งได้นั่งมืนตาเบิ่งซื่อแหละ มันไม่มีที่เก็บเนาะ
น้ำตรงภาคกลาง คงไม่มีอะไรแล้วมั้งไม่มีข่าวอะไรเลย
อืมแถวกรุงเทพ แถวกรุงเทพก็หายแล้วแถวกรุงเทพไม่ท่วมแล้ว
ยังมันยังมาไม่ถึงกรุงเทพเลยมันมันหายไปแล้ว
คอยดูก่อนมันจะมาถึงหรือเปล่า แม่ไปส่งน้องเมื่อวานนี่ไม่เห็นมีอะไรเลยนะแห้งกินกินอยู่
อ่า
ไปส่งถึงห้องมันเลยเมื่อวาน
มัน มันขับเองเลยนะต้น
ขับเองมันไม่เอารถไป
ไม่ให้จอด
มันยัง มันยังไม่มีที่จอดเดี๋ยวมันพิจารณามันกำลังเร่งหาที่จอดอยู่ มันจะไปอยู่มันบอกว่ามันหาที่จอดได้ก่อน
มันขับไปถึงห้องมันเลย
ขับเองบ่อย
เออมันก็อยากเอาไปอยู่เพราะว่าเวลามันไปธุระอย่างอื่นน่ะ มันไม่มีรถไปมันต้องรอรถไฟมันบอก
ๆอืม นั่นแหละ
ถ้าถ้าเอาไปทำงานน่ะมันไม่เอาไปหรอกเพราะว่า มันไปไม่ได้ ไม่ชนิด
ครับ
มันต้องใช้เวลาเป็นสองสามชั่วโมงค่อยถึงมันบอก
ครับ
มันก็เลยไม่เอาไป
แค่นั้นเอา
มันวิ่งไม่ได้เลยแหละมันบอก
เอามัน ครับ
มันเคยนั่งรถแก๊ปไปแล้วมันวิ่งไม่ได้เลย
อ๋อ
มันทดลองแล้ว ไม่ทันงานเลย
ครับ
มันแต่ว่าจะเอาไป เวลามันจะไปธุระอย่างอื่นนะมันไม่มีรถไปมันบอก
ครับ
ลูกทำอะไรตื่นนอนหรือยัง
เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่น
ข่าวเขาบอกว่า อพยพคนก็เลยโทรมาถามดู
อ๋อต้นจะไปอพยพช่วยแม่เหรอลูก
แม่อพยพใช่ไหม บอกว่า ถ้ามันไม่มีอะไรก็ไม่ต้องอพยพหรอก
อพยพอะไรสมุทรสาครมันไม่มีอะไร
ที่บึงกาฬนั่นแหละ
ที่บึงกาฬมันมีไม่มีอะไรแล้วที่บึงกาฬน่ะ ถ้าท่วมถึงชั้นสองก็ให้มันท่วมไปเถอะ เพราะว่าข้าวของแม่เก็บขึ้นชั้นสองหมดแล้วก่อนจะมาน่ะ ไม่มีอะไรอยู่ข้างล่าง
นั่งชมน้ำไหลบนชั้นสอง
แต่ปกติบ้านเราไม่เคยท่วม ท่วมหนักขนาดไหนก็ไม่เคยท่วมบ้านเราน่ะ
ขนาดปีที่นั่งเรือเข้าบ้านยังยังบ้านเราไม่ท่วมเลย
มันท่วม บ้านเราน่ะท่วมมาก็ถึงถึงไอ้ปากซอยปากทางหมู่บ้านน่ะลูก
ครับ
ไอ้ข้างข้างทาง ทางที่ไปบ้านบางยาวก็ถึงถึงนาเราน่ะถึงตีนวัดน่ะ
ครับ
นั่นแหละท่วมหนักอ่ะ ปีที่มันท่วมหนักๆน่ะที่ไอ เวลาออกนอกบ้านแล้วนั่งเรือไปน่ะ ออกนอกบ้านนั่งเรือไปก็ไม่รู้จะไปไหนนะไอตลาดพรเจริญเมื่อก่อนมันท่วมตอนนี้ไม่รู้จะท่วมหรือเปล่าก็ไม่รู้เมื่อก่อนน่ะท่วม
ครับ
เนี่ย
ไปไหนไม่ได้เลยแหละถ้าน้ำท่วมน่ะ
อืม
ติดขัดเลยแหละ
นี่แม่แม่ทำอะไรอยู่
ตอนนี้น่ะแม่ก็พากันกินกาแฟกินน้ำเต้าหู้จะไปร้อยแคปแล้ว
คุยกัน
วันนี้จะ วันนี้จะส่งแคปวันนี้น่ะ
อ๋อ
นั่งกาแฟ
ยังไม่ได้กินกาแฟเลย
เออ
กินกาแฟคุยกัน
อาทิตย์ ไอ้ วันอะไรนะที่เราไปไอ้วัดถ้ำเสือน่ะ น้องมาน้องเลยพาไปวัดถ้ำเสือ
โอ้ยสนุก
เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะได้ทำแคปนี่หยุดไปหนึ่งวัน หยุดทำแคปหนึ่งวัน
สนุกโอ้ยสุดยอด
ไปวัดถ้ำเสือ
จะขึ้นเจดีย์ชั้นเจ็ดเลย
คิดถึงลูกชายหน้ากลมๆเป๊ะเลย
หน้าใบหน้าพัดวีนะ
อ้วน
เออ
อ้วนเหมือนเดิม
นั่นแหละคิดถึงลูกชายเลยคิดถึงตอนไหนรู้ไหมแม่คิดถึงลูกชายตอนแม่ขึ้นบันไดร้อยขั้นนะแม่อยากให้ลูกมาขึ้นกับแม่น่ะ
เออ แม่ไม่เคย
โอ้ยสนุก
เมื่อวาน เมื่อวานพี่ยันก็พาพ่อกับแม่ไปเที่ยวเชียงใหม่ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นบันได
ต้นไม่ ต้นไปไหม
ขึ้นลิฟต์
ต้นไปไหม
ไป ไป
อ๋อขึ้นลิฟต์
ดอยสุเทพอะ ขึ้นลิฟต์
อ๋อ ขึ้นลิฟต์เอ้า
เดินขึ้นบันไดน่าจะตายเลย
ไม่ไม่มีรถกระเช้าเหรอดอยสุเทพน่ะ
นี้ก็เป็นลิฟต์ไปแหละ แบบ
อ๋อ
เป็นกระเช้าลากขึ้นไปอะไร
เออนั่นแหละแม่อยากนั่งอย่างนั้นแหละ
แต่ว่าไม่ใช่กระเช้าแบบห้อยนะ
เออกระเช้าแบบลากมาแหละลากขึ้นเหมือนขึ้นบันได
กระเช้าแบบห้อย
มันไม่มีมันมีอย่างนั้นหรือเปล่า
มี
มัน มันมีแต่มันไม่เห็นวิวอะไรนะมันอยู่แบบเขาปิดทึบหมดเลย
อ้าวเหรอไม่เหมือนไม่เหมือนเราไปไอ้เขาวังเหรอ
ใช่ ไม่ไม่ไม่คนละอย่างกับที่เพชรบุรี
เหรอ
อ๋อปิดปิดทึบแล้วน่ะ
คนคนละอันครับ ครับ
งั้น
อ๋อ
งั้นก็
ทึบเหมือนเข้าไปอยู่ในลิฟต์แหละเหมือนเดินเข้าลิฟต์นั่นแหละ
งั้นก็ไม่สนุกสิเนาะ
แล้วก็ไม่เห็นอะไร
งั้นก็ไม่สนุกสิเนาะ
อาจจะสนุกก็เดินขึ้นบันได
โอ้เดินขึ้นบันไดจะไม่สามวันนั่นเหรอ
ไม่ไม่ไม่ชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้วตุกเนาะ
อะไร
เดินอ่ะชั่วโมงถึงไหม
อืม
ครึ่งชั่วโมงเหรอเนาะ
ประมาณนั้นประมาณชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละ
อืม
โอ้
แต่มันสวยนะ เดิน
แต่น่าจะไม่ถึงอ่ะเดินอ่ะ
แล้วมันมีที่จอดพักให้ขึ้นลิฟต์ต่อได้ไหมล่ะ
ไม่มีถ้าเดินแล้วก็คือเดินเลยเป็น เป็นบันไดขึ้นไปเฉยๆนะไม่มีที่จอดพักอะไรเลย ถ้าจะไม่ขึ้นลิฟต์ก็คือไม่มีให้ขึ้นแล้ว
แบบดั้งเดิม คนชอบเดินแบบดั้งเดิม
ครับ
โอ้ยถ้าไปเชียงใหม่นี่ต้อง
เคยมีคนเหยียบ พระอาจารย์ผูกแขนอะไร
เหรอ
ครับ
ไปไปมีอะไร
เดี๋ยวไว้ มารอบหน้ากัน
อืมรอบหน้าค่อยพาแม่ไป
นั่งเครื่องไป
อ่า
ไปรับพ่อที่เชียงใหม่นะ ไปเจอที่เชียงใหม่
อ่าเชียงใหม่
เอ้ยอะไรนะเอ้ยเชียงรายลงเชียงรายนะ
เชียงใหม่ก็มีเชียงใหม่ก็เป็นสนามบินนานาชาติ
แล้วแล้วแล้วถ้าไปเที่ยวเชียงใหม่ต้องไปลงเชียงใหม่นะ
ครับ
แล้วต้องคนมารับเอาละ
ครับ
เออเนาะ
แต่เชียงใหม่รถติด
เออเขาว่างั้นติดจะไหม <laughs> ติดที่กรุงเทพเลยว่า
ไฟแดงนั่นน่ะ
ฮะ
ไฟแดงมันมันไม่ยอมใช้มันไม่ได้ใช้คนกดใช่ปะ
อ่า
แล้วมันเป็นแบบเหมือนตั้งเวลาอันนึงเป็นนาทีสองนาทีอยู่นะ
อ่า
ไอ้ฝั่งโล่งก็โล่งไอ้ฝั่งรถติดก็รถติดอยู่นั่นแหละ
โอ้ไม่มีจราจรไม่ค่อยค่อยสนใจเนาะ
ครับ ครับ
ใช้ออโต้เลย
ครับ
โอ้ยเนาะที่
แต่ว่ามันสวย เชียงราย มีแต่ดอยดอยดอยมีแต่ดอยมีแต่ดอย
เออ เนี่ยดอยดอยดอยแหละ
จากพะเยา จากพะเยาขึ้นไป
โอ้
ดอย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 
เออ
แต่ทางมันดีอยู่นะทางมันแบบว่า เป็นแบบว่าเหมือนถนนใหญ่นี่แหละแต่ว่าแค่ว่ามันขึ้นดอยตลอดทาง
ว่า
สวยสวยไหมลูก
คลิปนี้เป็นเพียงนี้นะเจอกันใหม่นะครับ
ก็สวยอยู่นะ
เหรอ
เหมือนที่ต้นพาแม่ไปเชียงรายนั่นแหละมันก็จะเป็นแบบแนวแนวนั้น
อืมก็สวยเนาะ ถ้าเป็นแบบลูกพาไปเที่ยวน่ะสวยอยู่
อันนี้พาแม่ไปตอนนั้นยังไม่เคยพาขึ้นดอย
ไม่ไปไปวัดอันนั้นก็สวยอยู่ ทิวทัศน์สวยอยู่
วัดเจ้าแม่กวนอิมเหรอ
อ๋อ
ที่พะเยาเขามีนี่ด้วยนะพญานาคที่ยาวที่สุด
เดี๋ยว
ในโลกอะรอบภูเขาเลย
เหรอ
เดินเข้าไปในตัวพญานาคได้ครับ
เหรอ
เก้าร้อยเก้าร้อยกว่าเมตร
รู้ อยากไป
เขาทำเสร็จหรือยัง
ครับแต่ เขายังทำไม่เสร็จแต่ว่าตอนนี้ก็เดินเดินเข้าไปในตัวพญานาคได้แล้วมันก็จะเป็นวัดในตัวพญานาค
เหรอ
ครับ
อืม
ซึ่งเป็นเป็นวัดในถ้ำแล้วพญานาคก็ ตัวล้อมถ้ำไว้
เออแล้ว เขายังไม่เสร็จแต่เขาให้เข้าเที่ยวได้แล้วใช่ไหม
เที่ยวได้แล้วเที่ยวปกติ
อืม
ครับ ใหญ่เท่าที่เจ้าแม่กวนอิมเลยครับแต่ว่านี่เป็น
เหรอ
พญานาคครับ
อืม
อ่าไปไปรอบหน้านี้จะให้จะให้พ่อขับรถไปด้วยเป็นนั่งเครื่องไป
เดี๋ยวแต่ดูก่อนก็ได้
ดูก่อนนะ
ครับ
ดูอาการแม่ก่อน
สะดวก
นะ
ดูก่อนว่าอะไรมันสะดวก
เครื่องสะดวกแต่ว่ามันก็ไม่ได้เห็นอะไรนะมันไม่เหมือนไม่เหมือนเราขี่รถไปนะ
ครับ
เมื่อขี่รถไปนั่งเครื่องอะไรดีแม่วัน
แล้วแต่สถานการณ์
ไปได้หมด
ไปในหมดไม่มีขัดข้อง
มือ มือ